คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแป้งพัฟตัวใหม่ของแบรนด์ JOVINA จ้ะมาดูตัวแพ็กเกจข้างในเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่ ได้เฉย <laughs> มันเลิศอยู่นะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะคะตามต้นคลิปเลยก็คือรีวิวแป้งใหม่ของแบรนด์ JOVINA นะจ๊ะขอบอกก่อนว่าอันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้เจ๊ไม่ได้ซื้อเองแต่ว่าจะรีวิวให้ตรงไปตรงมาที่สุดนะคะทุกคนคะมาแกะกล่องไปด้วยกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะตอนที่เจ๊ได้มาเจ๊ก็เปิดดูว่ามันคืออะไรแต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เปิดตลับหรืออะไรเลยก็ไปด้วยกันนี่แหละฉันเป็นผู้มี ประสบภัยกับการเปิด packaging ทุกสิ่งอย่างโอเค ครั้งนี้เหมือน JOVINA ปรับลุคของแบรนด์มานะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ๊จะเห็นทางแบรนด์เขาใช้สีแบบสีออก rose gold ขาว rose gold อะไรอย่างเงี้ยดูแบบพาสเทลแต่อันนี้มาแบบว่าโอ้ดำมาเลยนะจ๊ะเป็นแบบว่าแนวเท่ๆอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะเปิดเข้ามาก็จะมีตัวนี้เป็น Smooth Skin UV Shield Luminous Finish Luminous Finish แสดงว่าน่าจะผิว glow glow ฉ่ำๆหน่อยผิวแห้งอย่างเจ๊น่าจะรอดนะจ๊ะเปิดนี้มาปึ๊บก็จะเป็นตัวแป้งของเขาแป้งของ JOVINA รุ่นนี้เจ๊ขออ่านไปด้วยกันเลยแล้วกันนะอย่างที่บอกเปิดกล่องไปพร้อมๆกันเจ๊ก็ยังไม่ได้อ่านอะไรเลยก็มาอ่านคำเคลมของเขาไปด้วยกันนะชื่อเต็มๆของเขาคือ JOVINA Smooth Skin Foundation Powder SPF 30 PA 3 บวกนะจ๊ะเขาทำมา4สีก็คือ 01 Light ผิวขาวโทนชมพู 02 Nude ผิวขาวโทนเหลือง 03 Medium และ 04 Tan นะคะทุกคนค่ะมีเทคโนโลยี Triple Plus เทคโนโลยีเป็นแป้งเนื้อเนียนนุ่มอนูเล็กพิเศษช่วยปกปิดระดับ Medium ถึง Full Coverage แล้วก็คุมมันอำพรางรูขุมขนแล้วก็ติดทนนานตลอดวัน มีสารสกัดของดอกคาเมเลียประเทศเกาหลี แล้วก็มีวิตามิน E เพิ่มความชุ่มชื้น มีวิตามิน C สร้างคอลลาเจนปรับผิวกระจ่างใสนะจ๊ะ แต่ในเรื่องของสารบำรุงเจ๊อาจจะเคลมให้ไม่ได้นะ เพราะว่าเพิ่งใช้ครั้งนี้ครั้งแรก ถ้าเกิดใช้จนกว่าจะเห็นผลน่าจะต้องใช้นานมากๆแล้วก็ต้องใช้ในปริมาณที่แบบมากพอสมควรเลยถึงจะเห็นผลได้นะคะทุกคนฉะนั้นวันนี้เจ๊จะเคลมให้ในเรื่องของการปกปิดการติดทน finish ของผิว แล้วก็เนื้อแป้งเนี่ยละเอียดอะไรจริงหรือไม่นะคะ packaging นะจ๊ะก็จะเป็นกล่องแบบนี้มีเบอร์เขียนไว้ตรงนี้นะทุกคนมาดูตัวแพ็กเกจข้างในเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่จะเป็นแพ็กเกจข้างในของเขาโอเคพอเปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นตัวถาดแป้งเลยแล้วก็ข้างล่างเป็นที่พักพัฟนะจ๊ะมีรูระบายอากาศตรงนี้แต่ว่าจะต้องลอกสติกเกอร์ด้านหลังออกมันถึงจะระบายอากาศได้นะทุกคนกระจกมีมาให้พร้อมอย่าลืมลอกซีลตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> เพราะไม่ลอกซีลอย่างตรงนี้กระจกมันจะมัวนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปแบบเฮ้ยทำไมให้กระจกมัวมามันมีซีลที่พูดเดี๋ยวเพราะอะไรเคยเป็นมาก่อน <laughs> อ่ะทุกคนนะอันนี้จะเป็นเบอร์01นะเดี๋ยวเจ๊ปัดให้ดูทีละเบอร์ ทุกคนพอปาดลงมาบนแขนเนี่ยรู้สึกว่าเบอร์ 01 กับเบอร์ 03 จะเป็น undertone ชมพูปะถ้าตาไม่เพี้ยนนะแต่ว่ามีความเข้มของเม็ดสีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เบอร์ 02 กับ 04 เป็น undertone เหลืองขาวกับผิวแทนสำหรับเจ๊ว่าเบอร์ 04 น่าจะเข้ากับกรอบหน้าพอดีเป๊ะเลยแล้วก็ 02 เอามาลงตรงกลางหน้าน่าจะทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะฉะนั้นจะใช้ 02 ตรงช่วงสามเหลี่ยมกลางหน้าแล้วก็ 04 ที่กรอบหน้านะทุกคนข้อควรระวังในการลงแป้งของเจ๊ก็คือหน้าอย่าเปียกแล้วก็อย่ามีไขมันส่วนเกินบนผิวเยอะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครลงแล้วเป็นคราบบ่อยๆอย่างเงี้ยแนะนำให้ใช้พัฟที่อยู่ในตลับเนี่ย tap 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 เอาพวกความมันกับความชื้นส่วนเกินออกมาก่อนนะมันจะได้ไม่เป็นคราบเธอการทดสอบนี้เดี๋ยวเจ๊ทำให้ทั้งการลงแบบพัฟของเขาแล้วก็การลงแบบแปรงเลยนะจ๊ะเพราะว่าเอาจริงสำหรับแป้งพัฟแบบบางครั้งเจ๊ใช้แปรงนะทุกคนเพราะว่าอยากได้ finish ที่แบบไม่ต้องปกปิดมากก็ได้อะไรเงี้ยในวันที่ผิวไม่ได้มีปัญหาก็เลยจะใช้แปรงก็ว่าทุกคนน่าจะเป็นคล้ายกันหรือเปล่าทำไปดู2อย่างไปเลยแล้วกันอ่ะตัวแรกนะคะที่เจ๊จะลงข้างนี้ใช้พัฟนะก็เบอร์นี้เบอร์04 04 แทนอาจจะลงก่อนเลย ที่เอามาขยี้ที่สันมือก่อนเพราะว่ากลัวจะจิกแป้งมาเยอะเกินไปนะทุกคนนะ04 คือแบบน่าจะเข้มไปเป็น shading ได้เลยอันนี้ 02 นะทุกคนนะ ข้างนี้เจ๊จะใช้แปรงลงแป้งพัฟนะคะทุกคนเป็นแปรงแบบนี้ของซุปเปอร์มัมนะวิธีการลงก็คือจุ่มแป้งลงไปในตลับแบบนี้ ทุกคนเจ๊ใต้ตาดำเจ๊ก็เลยจะใช้แป้งเบอร์ 3 ที่มันออกแบบ undertone แดงอะนะมาลงน่าจะกลบใต้ตาได้นะทฤษฎีนี้ไม่แน่ว่าจะจริงไหมอย่าเพิ่งเชื่อลองก่อน <laughs> ได้เฉย <laughs> มันเลิศอยู่นะแล้วพอแต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ แบบนี้ค่ะทุกคน finish look นะจ๊ะตอนนี้ให้ความรู้สึกแรกที่ใช้งานได้ละความรู้สึกแรกที่ใช้งานเลยก็คือแป้งเขาละเอียดจริงๆทุกคนแล้วก็เนียนแล้วก็พอลงไปกับผิวมันจะเหมือนเป็นฟิล์มบางๆมองเห็นความเป็นแป้งน้อยมากเนี่ย ผิวออกมาสวยเลยนี่คือแป้งอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรเพิ่มเติมเลยทุกคนความปกปิดอะปานกลางแล้วก็บิวเพิ่มได้แต่ไม่ถึงกับแบบ full coverage แบบว่าโอ้โหไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนก็ยังเห็นอยู่ตอนแรกที่ลงอาจจะเห็นว่ารอยกระรอยสิวมันทะลุขึ้นมาพอลงเพิ่มบิวเพิ่มมันก็จะมีความปกปิดที่มากขึ้นประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะวันนี้เจ๊จะเก็บผลให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะว่าแป้งมันจะเป็นยังไงในสภาวะอากาศปกตินะแต่วันนี้อาจจะเป็นงาน outdoor ที่เยอะหน่อยแล้วก็ชั่วโมงในการเก็บอ่ะก็อาจจะเยอะหน่อยทุกคนเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เจ๊ไปลอยอังคารนะคะ <laughs> ไปลอยอังคารกระดูกของ ลุงเป๊ปซี่นะคะทุกคนคะก็มีขึ้นสปีดโบ๊ทตุ๊ดๆก็อาจจะเป็นบรรยากาศที่แบบ outdoor ซะส่วนใหญ่นะคะอ่ะแต่พยายามจะไม่ให้พยายามจะไม่ดราม่าฉันจะไม่ร้องไห้ฉันจะไม่ร้องไห้ฉันจะไม่ร้องไห้นั่นแหละค่ะทุกคนไปเตรียมตัวแต่ก่อนที่จะไปลอยอังคารเดี๋ยวเจ๊ขอเอาของไปบริจาคให้คนที่เขาเลี้ยงแมวก่อนของลุงเป๊ปนะจ๊ะไปด้วยกัน ไป เป๊ปซี่ ไปกับแม่นะ ไปกับแม่ไปกับพ่อนะเป๊ปซี่นะ ไป แม่กับพ่อจะไปส่งนะมิลินดา bye bye ลุงเป๊ปก่อน มิลินดา bye bye ลุงเป๊ปก่อน <laughs> ไปเป๊ปซี่ไป หลังจากไปส่งเป๊ปซี่กันแล้วเราก็มาเอาของที่ของลุงเป๊ปอะข้างหลังเป็นน้ำเกลืออาหารสัตว์โรคไตอะไรเงี้ยมาส่งต่อนะทุกคนเพราะว่ามันมีน้องแมวตัวอื่นที่เขาต้องการอุปกรณ์พวกนี้มันค่อนข้างมีราคาเนาะราคาสูงอยู่
ราคาสูงโดยเฉพาะแมวที่เป็นโรคไตแล้วเขาต้องกินข้าวอะไรเงี้ยข้าวนี่คือถุงหนึ่งอะ3 เท่าของอาหารปกติอย่างเงี้ย
เราก็คิดว่าถ้าลุงไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยเราก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็เลยเอามาบริจาคนะก็นัดเจอกันที่โรงพยาบาลวันจันทร์เนี่ยไป ทุกคนตอนนี้เที่ยงคืนนะอีก5นาทีเที่ยงคืนตอนที่เจ๊แต่งเสร็จมันจะอยู่ประมาณบ่าย 2ก็จะอยู่ที่10ชั่วโมงถ้วนเลยอะสำหรับการทดสอบในวันนี้กับแป้ง Jovina ตัวนี้นะคะทุกคนมาดูสภาพผิวหลังจากที่ผ่านไป10ชั่วโมงกันนะจ๊ะสภาพผิวหลังที่ผ่านไป10ชั่วโมงทั้งสองข้างทั้งข้างที่ลงด้วยแปรงแล้วก็ข้างที่ลงด้วยพัฟเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีตัวคราบเล็กๆอยู่ตรงหน้าแก้มนะคะทุกคนเป็นคราบนี้คราบตรงรูขุมขนแล้วก็ตรงคางนิดหน่อยแต่มันเล็กมากเลยในช่วงของจมูกไม่มีติดซอกจมูกนะจ๊ะแต่ว่าก็จะหายไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ในส่วนของการปกปิดโดยรวมข้างที่ใช้แปรงเนี่ยจะมีความปกปิดเหลือน้อยกว่าข้างที่ใช้พัฟนะคะทุกคนแล้วก็ความเรียบเนียนก็จะลดลงจาก 100% ที่ตอนแรกที่ลงไปความเรียบเนียนก็จะเหลือสักประมาณ 40% 50% อะไรประมาณนี้นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดดูไกลๆโดยรวมนะผิวยังโอเคอยู่มากนะคะทุกคนความรู้สึกของเจ๊หลังจากที่ใช้แป้ง Jovina ตัวนี้นะเนื้อมันละเอียดมากแล้วก็เนียนมากตอนลงผิวตอนแรกอะยังมีความเป็น powdery คือเป็นความเห็นเป็นความแป้งค่อนข้างสูงแต่สักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเหมือนตัวแป้งอะมันผสมกับไขมันบนผิวของเรามันก็จะกลายเป็นเหมือนชั้นฟิล์มบางๆทุกคนสบายผิวไม่หนักหน้าแล้วก็ ไม่ทำให้ผิวแห้งของเจ๊รู้สึกว่ามันยุบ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 ระหว่างวัน ความ finish glow ก็ไม่ได้ glow แบบหน้าเปียกแต่ผิวยังมีความเล่นแสงอยู่สำหรับสภาพอากาศในวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น outdoor แล้วก็มีเหงื่อทั้งตอนที่ลงเรือสปีดโบ๊ทไปนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ทั้งตอนที่อยู่ตลาดตอนอยู่ตลาดคือนานมาก แล้วก็พอเจ๊กลับมาเจ๊ทำกับข้าวด้วย มันจะมีความอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นค่อนข้างสูง แล้วก็มีเหงื่อค่อนข้างสูงนะคะทุกคนเจ๊คิดว่าเพราะความมีเหงื่อนี่แหละมันก็เลยทำให้มีคราบช่วงนี้ แล้วก็ตรงนี้หายไปหมดนะคะทุกคนแต่ยังไงก็ดีนี่คือ 10 ชั่วโมงของแป้งตัวนี้นะคะ เจ๊ขอสรุปว่าแป้งตัวนี้เนื้อดีนะ แล้วก็มีความผนึกหน้า coverage ปานกลาง เหมาะกับการทำงานในอาคารสลับกับแบบออกไปข้างนอกเล็กน้อยชั่วโมงนึงอะไรประมาณนี้นะจ๊ะแต่ว่าถ้าใช้ชีวิตข้างนอกแบบกิจกรรมที่เหงื่อซกๆก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ ประกอบกับกิจกรรมวันนี้ของเจ๊เป็นกิจกรรม outdoor ด้วยนะแล้วก็ทางแบรนด์ไม่ได้เคลมมาเจ๊ก็เลยบอกไว้ก่อนนะแต่โดยรวมถามว่าดีไหมถือว่าทำได้ดีกับแป้งตัวนี้เลยนะจ๊ะเพราะเจ๊รู้สึกว่ามันมีความเนียนเนียนเลย ผิวสวยทำออกมาดีเลยจ้ะ และนี่ก็คือทั้งหมดกับการรีวิวแป้ง JOVINA Smooth Skin Foundation Powder SPF 30 PA 3 บวกตัวนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครใช้แล้วมีสภาพผิวอื่นๆ เช่นผิวมันมันมาก ผิวธรรมดา ก็เจ๊กลับกรานมาช่วยกันแชร์ การใช้งานใต้คอมเมนต์นี้นะคะ จะกราบเลยขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยรวยเบอร์เลยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่ดูคลิปนี้จะได้แค่สภาพผิวแห้งแบบเจ๊เจ๊ก็อยากให้คนที่เข้ามาดูได้ข้อมูลในส่วนของสภาพผิวอื่นๆด้วยนะคะทุกคนค่ะอ่ะถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้ใน YouTube หรือถ้าดูใน Facebook Fanpage กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แค่นี้เป็นกำลังใจให้คนทำคอนเทนต์แล้วนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า bye จ้า